ในขณะที่ฝั่งเขมรเกณฑ์พลเรือนของตัวเองออกมาอยู่บริเวณตามแนวชายแดนถือไม้กันมาแล้วก็พยายามที่จะยั่วยุด้วยการส่งเสียงตะโกนด่ายกนิ้วกลางท้าทายบางรายเอาไม้กระทุ้งใส่ทหารไทยด้วยเมื่อวานนี้ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะท่านรับทราบเรื่องนะพี่ๆ
อืม
ดีแล้วฮะ
แล้วท่านลงพื้นที่ด้วยเออแม่ทัพภาคที่หนึ่งลงพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
ไวมาก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิ้งอะโปรยเอาไว้ว่าท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งลงพื้นที่
อืม
ไหนวะ
อ้าว
คือแม่ทัพอะดิฉันเห็นแต่ไหนอะพวกเขมรที่มันไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวอ๋อลงคนละที่อะพี่ขอโทษที
อ้าว ๆ
อ้าว
ไม่ใช่จุดที่เผชิญหน้ากัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
มันใกล้ๆกันแต่ไม่ใช่จุดนั้นค่ะท่านลงพื้นที่ก็จริงนะคะแต่ว่าการลงไปพร้อมกันกับคณะของพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งลงไปที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านหนองจานค่ะโดยตรงนั้นมีผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาผู้ว่าราชการสระแก้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ชาวบ้านมายืนรอต้อนรับมาคุยกันเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์
อืม อืม
อ๋อไม่ใช่การปะทะเผชิญหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของการปะทะการเผชิญหน้ากัน
อา นึกว่าจะไปดูเรื่องนั้น
แม้จริงๆแล้วท่านลงมาด้วยตัวเองนี่ก็จะได้เห็นกับตานะ
ก็มาถึงที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ
เออ
ที่เดียวกันแต่มันคนละจุดไงไม่ได้ลงไปตรงนั้นกำหนดการท่านอยู่ตรงนี้ค่ะท่านมาดูก่อนเพราะว่าที่ร้องกันไปแล้วก็ตามที่สื่อมวลชนอย่างพวกเราช่วยรายงานว่าชาวบ้านน่ะเขาถือเอกสารสิทธิ์มาเลยอ่ะคุณผู้ชมถือโฉนดมาแต่เอามาให้ท่านแม่ทัพได้ดูว่าท่านดูเถอะค่ะพวกเราเหลือแต่กระดาษในพื้นที่ตรงนี้พื้นที่บ้านดิฉันส่งต่อกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดแต่ทุกวันนี้ทำอยู่ทำกินไม่ได้เพราะว่าพวกเขมรมันยึดไปแล้วพอมันยึดไปบอกว่าใครเข้ามามันใช้กำลังมันใช้อาวุธ
อืม เออ
แล้วชาวบ้านน่ะตัวเปล่าจะไปสู้พวกมันได้ยังไงอ่ะคุณผู้ชมท่านก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบด้วยตัวเองนะคะแล้วท่านก็บอกว่าจะดำเนินการออกโฉนดให้แต่ก็อย่างที่ถามอ่ะถามว่าถ้าออกโฉนดมาแล้วแต่เรายังเข้าไปในพื้นที่นั้นไม่ได้โฉนดมีค่าอะไรไหมคะ
ไม่ได้เลยครับก็แค่กระดาษ
มันก็แค่กระดาษใบหนึ่งจริงๆอ่ะโอ้ถ้ายังไม่สามารถผลักดันพวกเขมรที่มันมายึดพื้นที่ไทยได้จริงเราจะเข้าไปใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เราถือโฉนดอยู่ได้ยังไงอ่ะเพราะว่าตอนนี้พวกเขมรที่มันอ้างว่าของเขมรของเขมร มีไหมอะโฉนดสักใบไม่มีมีแต่เข้ามากินมาอยู่แล้วก็มายึดพื้นที่นี้เป็นของตัวเองพูดปากเปล่าปากเหม็นปากลอยแบบนี้ไม่มีหลักฐานอะไรในขณะที่เราถือโฉนดทั้งใบแต่เรากลับทำอะไรไม่ได้เลยค่ะท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็บอกว่าเห็นแล้วนะไอ้ที่มันพากันเอาไม้มาดันทหารไทย
อืม
ครับ
มาเย้ยวเย้ยวเย้ยวกันอยู่ติดประทัดชายแดนเนี่ยจุดเนี้ยฝั่งซ้ายมือเนี่ย
จัดหนักได้ไหมขอขอที่
เห็นแล้วท่านเห็นแล้วแต่ท่านบอกว่าเราอย่าไปหลงกลสิเราอย่าไปหลงกลมันมันต้องการยั่วยุให้เราเป็นคนเริ่มก่อนเป็นคนกระทำเราต้องแยกให้ออกนะระหว่างทหารกับประชาชน
อืม
เอาเหมือนเราผิดเลยเนาะ
โอ
เรามีอารมณ์ร่วมไม่ได้ด้วย
้ เอาฟังท่านหน่อยค่ะ
อันอันอันโรงเรียนภูมิธามสู้ๆนะครับไทยรัฐสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนำกลับมาใช้ เป็นกำลังใจให้นะครับ ออกัสกับเมื่อเช้านี้ก็เป็นยุทธวิธีอย่างหนึ่งของกัมพูชาในการที่เอามายั่วยุแล้วไปโพสต์ไปอะไรต่างๆเพื่อได้คะแนนได้อะไรต่างๆของเขาอย่าไปหลงหลงตรงนี้นะครับหลงกลเขาแล้วก็เรามากระจายว่าเราไม่ทำหรือเขาต้องการให้เราเป็นอย่างนั้นต้อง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 ทราบตรงนี้คลี่คลายไปหมดเราคุมสถานการณ์ได้หมดอยู่แล้วเพียงอยากคุณอยากมาโชว์มาแอคมาตะโกนบอกเวกก็เรื่องของคุณไปแต่ถ้าคุณข้ามเข้ามาคุณก็โดนแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องแยกผู้นำกัมพูชาออกจากประชาชนกัมพูชาให้ได้ เข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมฮะอ่าอ่าตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญสิ่งนี้คือสิ่งที่นึง
ท่านแม่ทัพคะ
ขอบคุณครับจารย์
โอ้โฮ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เหมือนเลคเชอร์ในห้องเลย
เออ
มันไม่ใช่ไหมการที่ท่านแม่ทัพพูดว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามเข้ามา
เออ
ท่านแม่ทัพคะพวกนั้นก้าวเข้ามาแล้วมันก็รื้อรั้วลวดหนามออกไปแล้วค่ะท่าน
มันจะถุยน้ำลายใส่หน้าทหารของท่านอยู่แล้ว
มันเอาไม้กระทุ้งทหารของท่านจนลงไปนั่งกับพื้นแล้ว
เออ
ท่านขามันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่มันมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วค่ะเอาท่านดูฝั่งนี้ไม่รู้ว่าไอ้คลิปที่ท่านดูท่านเห็นหมดไหม
เขาดูที่เดียวกันกับเราไหม
เออ
เออ
ท่านดูคลิปเดียวกันกับเราปะ
สงสัยจะคนละที่นะท่านเลละมุน
แล้วจู่ๆก็เปลี่ยนมาสอนมาเลคเชอร์อ่ะ
เออ
เออ
เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ
เข้าใจนะค่ะ
ต้องแยกฮุนเซนกับคนกัมพูชา ออก
Thank you teacher.
เออ
โอ้ท่านขาไอการแยกอะพวกเราแยกออก
ถามว่า เราพูดทุกวันน่ะว่าให้คุณผู้ชมมาแยก แยก แยกว่าคิดกันคนละเรื่อง แต่ทุกวันนี้เนี่ย คนกัมพูชาเนี่ยยอมถูกฮุนเซนใช้เป็นเครื่องมือในการยั่วยุฝั่งเรา คือเขาไม่ต้องการให้เราแยกอ่ะ
ฮะ
มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราเนี่ยประกาศชัดเจนว่าเราต้องการเตือนให้ทั้งคนไทยพวกเราสามคน
เออ
รวมไปถึงเขมรเอ่อรวมไปถึงทหารด้วยแยกว่าชาวบ้านเขมรเราอย่าไปทำอะไรเขาก็เป็นเพราะว่ามันเห็นช่องว่างตรงนี้ไงคะท่าน
อืม
มันรู้ว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ทำอะไรกับชาวบ้านที่เป็นเขมรแต่ถามว่าไอ้ที่มันมายืนมันมาเดินเนี่ยบางคนมันถือวอบางคนมันพกปืนพกอาวุธ อันนั้นมันพลเรือนเหรอคะมันก็เป็นพวกสอดไส้กันมาทั้งนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นทหารค่ะ
แล้วกฎอัยการศึกท่านประกาศเองนะครับ
โอ
นี่มันอยู่แผ่นดินไทยเอาแผนที่มาดูก็ได้
้
เออ
จับสักลายได้ไหมฮะ
เออ
ไม่จับเหรอ
ได้ไหมอ่ะ
เมื่อวานนี้สาม้ร้อยคนน่ะกลับบ้านสบายๆไปรับตังค์ฝั่งฮุนเซนนั่นน่ะ
โอ เออ
ชาวบ้านจะมีปัญญาถือวอแบบนี้เหรอคะพี่ๆ
โอ้ยเงินจะกินยังไม่มี
แล้วมันปิดมันปิดหน้าปิดตาเห็นไหมคือมันจงใจปิดหน้าปิดตาเพราะมันรู้ว่าถ้าเปิดมาปุ๊บเดี๋ยวเรามีหลักฐานเอาไปเทียบตอนที่มันใส่ชุดทหาร
เออ โป๊ะอีก
ฮะ
เออ
เออก็เนี่ยมันเข้ามาแล้วนะคะท่านเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะบอกว่าให้เราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างทหารกับประชาชนพวกเราอย่าไปหลงกลมัน มันเบาไปค่ะ
คือแปลว่าต่อไปนี้ถ้ามันจะทำแบบนี้อีกเราก็จะไม่หลงกลมัน
อืม
ปล่อยให้มันทำไปเรื่อยๆ
เหรอ
ครับ
แล้วจะไม่มีมาตรการอะไรเลยเหรอ
ให้มันเอาไม้กระทุ้งหน้าทหารเลยเหรอ
ให้ลูกน้องท่านหน้าแหกก่อน
เออ คือมันไม่ได้เพิ่งทำนะมันทำมาเรื่อยๆแล้วมันยกระดับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
โหย อืม
โอ้ย
เจอจากตอนแรกมันก็ส่งมาทีละคนสองคนมาเป็นกลุ่มก่อนตอนนี้มันจัดตั้งกันมามากันเป็นร้อยร้อยคนสิ่งที่เราต้องการจะรู้ก็คือว่าแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกท่านจะจัดการยังไงท่านเรวัตบอกแล้วว่าเหยียบแผ่นดินไทยเราจับได้ตามกฎหมายเลยแล้วไม่ได้ยั่วยุด้วยนะ
จับใครสักคนไหมอ่ะ
เออคือจับมาเลยจับมาเป็นเป็นยังไงเป็นเป็นนักโทษเป็นผู้ต้องหา
ก็บุกรุกนี่คือการข้ามแดนเข้าประเทศมาผิด
ผิดกฎหมาย
ลักลอบนะ
กฎหมายแล้วแล้วสิ่งที่มีชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่หนองจานสระแก้วพื้นที่ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
เออ อืม
ทำไมพื้นที่ที่ท่านแม่ทัพภาคที่สองอยู่มีเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะมีไหมน้องอาจจะตามข่าวไม่ครบพี่ต้น
ไม่มีฮะ
เออ
มีไหมคะ
บุกมาไล่กลับไปมีเจ็บตายเป็นเบืออะไรฝั่งนู้นน่ะค่ะ
โอ้โหประชิดขนาดนี้ไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
แม่
อ่ะในเมื่อท่านยังคงบอกให้พวกเราใจเย็นอย่าไปหลงกลแล้ว
อืม
โอ้
ท่านก็รับอ่านจดหมายที่มีเด็กๆส่งไปให้กำลังใจท่านด้วยกำลังใจเป็นสิ่งที่ควรรับไว้ค่ะแต่สิ่งที่หลายคนอยากเห็นก็คือความจริงจังในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้
มีจดหมายด้วยเหรอ
มีจดหมายมีจดหมายจดหมายน้อยจดหมายจากเด็กๆส่งไปถึงท่านแม่ทัพค่ะตัวท่านเองก็อ่านนะท่านก็รับทราบรับกำลังใจนี้เอาไว้ค่ะ
อืม
อันโรงเรียนภูมิคามสู้ๆนะครับ ไทยรัฐสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนำกลับมาใช้ เป็นกำลังใจให้นะครับ ออกัสกับ อันอันอยู่โรงเรียนพงคามอ่า
อ่า อืมอ่า
อันนี้ก็กันจากโรงเรียนพงคามเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัด อะไรเนี่ยปัตตภีเพื่อลูกหลานเลือดแลกด้วยเลือดใจแลกด้วยใจมา อะไรอ้อขออะไรมามาเนิ่นนานมาเนิ่นนานขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทย
อ่า
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของเด็กๆนะที่ที่ให้กำลังใจเด็กใน นะครับ
อ่าท่านคะมันต้องใส่ทำนองหน่อยค่ะเพลงนี้มันเป็นเพลงพี่ต้น
อะ อะไรนะฮะ เอา
น้องเขาเขียนมาเป็นเนื้อเพลงแต่คาดว่าตัวท่านเองอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียล
ท่านจะยุ่งอยู่เหรอ
ท่านน่าจะไม่ได้อยู่ใน TikTok อ่ะ
อ่ะครับครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านอยู่นะท่านจะรู้เลยว่าเนื้อนี้มันต้องใส่ทำนองแบบนี้ค่ะอืม
อ๋อท่านนึกว่ากลอนท่านก็อ่านซะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยเหมือนวันเด็กเลยจดหมายถึงนายกรัฐมนตรี
เออ
อ๋อยังมีอย่างนี้ด้วยเหรอภาคหนึ่ง
ครับ
ภาคสองไม่เคยเห็นแบบนี้เลยแต่มาแบบเขาเรียกออร์แกนิก
อืม
ค่ะ
กุ้งมาหาแม่ทัพกุ้ง
เออ คือเราเข้าใจแหละว่าท่านต้องแบกรับความกดดันขนาดไหนในการดูแลพื้นที่ที่มันยังเป็นข้อพิพาทและหาข้อยุติไม่ได้โดยเฉพาะบ้านหนองจานของท่านน่ะ